สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่นาพามาชม คลิปนี้จะพาชมบรรยากาศ Street Week Sweden นะคะ เป็นการแข่งรถที่เขามีแข่งความเร็วรถนะคะ ก็ตอนนี้พี่นาก็เดินเข้ามาแล้วนะหลังจากซื้อตั๋วแล้วนะคะ ราคาตั๋วก็ 250 โครนาก็ต่อคนนะคะ ก็ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางเข้าไปในงานนะคะ ก็จัดขึ้นใกล้ๆบ้านพี่นานะคะ เขาก็จะจัดแข่งระหว่างหลายๆสนามนะคะ และสนาม Laxå ก็จะเป็นสนามรองสุดท้ายนะคะ การแข่งรถแต่ละก็จะเป็นรถหลายๆโมเดลที่เขามาแข่งนะคะทุกคน พี่นาก็จะพาชมบรรยากาศนะคะ ไปชมบรรยากาศก่อนการแข่งขันนะคะ ตามมาเลยค่ะทุกคน ก็ดูในตอนนี้ก็เดินเข้านะคะ ก็จะมีรถเข้ามาเยอะมากนะคะ ก็คนดูก็เยอะนะคะ เห็น แต่พี่นาดูไม่จบนะคะ เพราะว่าเขาจะแข่งยาวไปถึง3 ทุ่ม 4 ทุ่มตอนที่พี่นามานี่ประมาณบ่ายโมงครึ่งนะคะ เขาจะเริ่มแข่งตอนบ่าย2 โมงค่ะทุกคน คนก็เริ่มเข้ามาก็ถ้าดูจากในสนามก็ประมาณ300-400 คนแล้วนะคะ แล้วก็จะมีเนี่ยพวกที่ขี่มอไซค์มาก็จะเยอะมากทุกคนดูเยอะมากนะคะ แล้วรถที่เราเห็นจอดๆเนี่ยโดยมากจะเป็นรถของทีมงานสตาฟคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่คนที่เข้ามาดูต่างๆ อันนี้รถของสถานีวิทยุนะคะ คนที่เข้ามาดูเขาจะมีรถบัสรับส่งจากในตัวเมืองนะคะ ก็ประมาณจากในตัวเมืองมาสนามแข่งก็ประมาณ 4-5 กิโลนะคะ ก็รถบัสก็จะออกประมาณครึ่งชั่วโมงต่อคันนะคะ อันนี้เราเดินเข้ามาในสนามแล้วนะคะ พี่นาต้องใช้ความพยายามมากเพราะว่าคนเยอะนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเราถ่ายแล้วเราจะติดอะไรมั่งนะคะ ก็แต่ก็มีหลายก็มี YouTube หลายช่องของสวีเดนแล้วก็ของทีมงานนะคะ ที่เข้ามาถ่ายเยอะมากนะคะ อันนี้ก็จะมีสตรีทฟู้ดนะคะ คือเป็น truck สตรีทฟู้ดนะคะ ก็จะมีอาหารขายนะคะ เป็นอาหารเขาเรียกว่า snabbfood นะคะ พวกเฟรนช์ฟรายไส้กรอก แล้วก็จะมีร้านขายเครื่องดื่มของสถานีสนามแห่งนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยจะเป็นรถทีมงานเยอะมากค่ะทุกคน ตรงนี้ก็จะมีร้านกาแฟเล็กๆนะคะ ร้านกาแฟอันนี้เราก็รู้จักกันคุ้นเคยอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็คือทุกคนดูนะคะ ผู้ที่สามารถขี่มอเตอร์ไซค์มาเขาก็จะขี่มา คือ ทุกคนพี่นาจะบอกว่าคนที่เข้ามาแข่งนี้มันมีหลายประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเดนมาร์ก ฟินแลนด์ รัสเซียนะคะ สวีเดน หรือแล้วแต่นะคะที่เขา ลงสมัครไว้นะคะ ที่ได้ยินจริงๆแล้ววันนี้เขาจะแข่งประมาณ 200 คัน 200 ผู้สมัครนะคะ แต่ว่ามาได้แค่ 186 คันนะคะ ก็อันนี้คือสนามที่เขาจะแข่งนะ ก็ทุกคนก็จะมีเก้าอี้สนามมานะคะ แต่ถ้าเราไม่มีมาเราสามารถซื้อ ในสนามได้เลยนะ เขาก็จะมี ของขายเยอะนะคะ เกี่ยวกับ การแต่งรถ เสื้อ หมวก เก้าอี้สนาม สติ๊กเกอร์อะไรก็จะเยอะมากนะคะทุกคน คลิปนี้พี่นาก็ถ่ายให้ดูบรรยากาศว่าคนเยอะขนาดไหนนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะทุกคน นายแบบของเราก็เดินนำหน้าพี่นาตลอดเลยนายแบบของเราเนี่ย <laughs> ที่เห็นนี่คือรถบัสที่ของเขาจะถ่ายทอดนะคะ ถ่ายทอดสดด้วยนะคะ ถ่ายทอดสดออกช่องของ วิทยุแล้วก็ แล้วบางคลิปจะ อันนี้เป็นตู้นะห้องน้ำเคลื่อนที่ของสนามนะคะ ก็จะมีห้องน้ำให้ประมาณ จริงๆห้องน้ำของสนามแห่งนี้ก็มีอยู่แล้ว 6 ห้องนะคะ แต่เขาก็จะมีห้องน้ำประเภทที่ว่ายกได้ก็ประมาณ 6-7 ห้องนะคะ เพื่อว่าคนเขาคาดว่าคนจะเข้ามาดูประมาณ 2,000 คนนะคะ ในสนามนี้นะคะ เพราะว่า เนี่ยก็จะมีเสื้อมีหมวกนะคะ มี สายคาดมือ หมวกสวยมาก แต่พี่นาไม่ได้ซื้อหรอก เพราะมันแพงมากนะคะทุกคน ไม่ได้ถูกเลยนะคะ เสื้อยืดนะคะ ถ้าเราอยากให้เราร่วมในเกมด้วย เราก็ซื้อเสื้อของเขา ซื้อหมวกของเขา ซื้อที่ใส่กาแฟอะไรพวกนี้นะคะ มันก็จะอยู่เหมือนเราเข้าไปอยู่ใน เม็ดของเขาด้วยนะคะ ก็ ของขายเยอะนะคะ เสื้อเขาไม่ใช่ถูก นะคะ เนี่ยก็จะมีของขายประมาณนี้ค่ะ ขนาดลูกอมยังเม็ดละ20เลยทุกคน ก็พี่นาพาชมบรรยากาศก่อนนะคะ ก่อนที่พี่นาจะ ลงคลิปแข่งขันให้ดูอีกทีนะคะเนี่ยอันนี้ก็คือรถผู้เข้าแข่งขันก็มาเริ่มจอดรอแล้วนะคะ ก็ตอนที่พี่นาถ่ายก็ประมาณบ่ายโมง 45 50อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเขาจะเริ่มแข่ง สองอันนี้ก็คือที่ตกแต่งรถหัวรถนะคะ ถ้าเราอยากได้ตกแต่งหัวรถเราก็จะมีน้ำหอมมีอะไรแล้วแต่ที่ เราอยากได้มาตกแต่งรถแข่งของเขานะคะ ถ่ายไปคนขายก็มองหน้าไป <laughs> โอเคนะ ก็พี่นาขอฝากคลิปนี้ด้วยนะคะทุกคนอันเนี้ยรถเข้าแข่งขันก็กำลังเตรียมเข้าคิวรอที่จะเริ่มแข่งนะคะทุกคนก็ อันนี้คือรถที่เขาใช้ถ่ายทอดสดนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ก็เครื่องอุปกรณ์ครบนะคะ ตอนนี้เขากำลังเซตอุปกรณ์นะคะรอการแข่งนะคะ ถามว่า ติดตามต่อในคลิป 2 นะคะทุก